สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel ค่ะพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้ตำซั่วหนวดหมึกค่ะ อุ้ย หนวดหมึกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง กับตำซั่ว โอ้โห เผ็ดๆ ซวงๆ เลยพี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆ กับโอ๋เอ๋เลยค่ะ โอ้ย น้ำลายแตก เว้าแล้วก็กินเนาะค่ะ มะระจีน หนวดหมึกกรุบๆ เลยพี่น้อง โอ้โห เผ็ดๆ ซวงๆ เลย นี่เลย โอ๋เอ๋ใส่น้ำปูร้าพาแซ่บพี่น้อง เป็นน้ำแบบนัวๆ จังซี้เลย แซ่บๆ เลยค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจ โอ๋เอ๋เอาแอดไลน์สั่งซื้อไว้ใต้คลิป เอามะระใส่ นัว บ่เค็ม แซ่บคัก นี่พี่น้อง เอาให้จั่งซี้เลย สด บรรยากาศ อู้ ฮ้อนคักพี่น้อง บ้านพี่น้องฮ้อนคือบ้านโอ๋เอ๋อยู่บ่ ฮ้อนคักแท้ ประมาณ 40 41 42 องศา ฮ้อนตับแตก นัว แซ่บ บ่เค็ม แซ่บแฮง โอ้โห ทั้งเผ็ดทั้งส่วง พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจเลยค่ะ อยากกินตำแซ่บๆ ลองเปิดใจเบิ่งค่ะ น้ำปูร้าพาแซ่บของไอ้หมวยกับไอ้บ่าวแดงเนี่ยค่ะ ได้ลองแล้วสิติดใจ โอ้ ส่วงแฮงพี่น้องเอ้ย เหงื่อเลย เหลือแต่เม็ดกระถิน อู้ พี่น้อง มื้อนี้โอเอกินได้ส่ำนี่ค่ะ ตำซั่วหนวดหมึกเนาะค่ะ กับน้ำปูร้าแซ่บๆ ค่ะ ของพาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและสิบ่พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋พาแซ่บ Channel เด้อค่ะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวมาขอบคุณค่ะ